เหี้ยไม่ไหวว่ะมีอย่างเดียวที่ไม่เลิกหมูมะนาว ไอ้เหี้ยหมูแซ่บนะแต่ใจมันเศร้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมึงจะได้เจอแฟนใหม่แล้วเว้ย
ใครบินสู่กู ใครบินสู่กู
ไม่นานหรอกเลิกไปแป๊บเดียว
คนนู้น
คนนี้
แล้วเขามาจากไหนนะ
ที่ come from Swiss you are Swiss
อุ้ย
มาจาก
สวิตเซอร์แลนด์
สวิสซาคอน
อ๋อก็ตรงนี้เอง It's good again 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 drink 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 yeah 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 more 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 ah yes
Oh.
But not the cow man drink drink drink.
เหี้ย ผู้หญิงแม่งเป็นอย่างนี้ทุกคนเหี้ยพอได้กูแล้วเลิกไอ้เหี้ยไม่คิดเหรอว่ากูได้มึงแล้วกูจะเลิกบ้าง เหี้ยไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยมีอย่างเดียวที่ไม่เลิก โซดาสิงโอ้โห เป็นเพื่อนกูประจำหมูมะนาว ไอ้เหี้ยหมูแซ่บนะแต่ใจมันเศร้า เหี้ยตัวเพื่อนดีกว่า ไอ้เหลิม ไอ้เหี้ยมันแดกเหล้ากูเลยไอ้เหลิมอ๋อมึงถ่ายอยู่เหรอไอ้เหี้ยโทษทีไอ้สัตว์ ไอ้แป๊บ
ไม่ว่างขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเหี้ยมึง
มีอะไร
เอาลูกชิ้นห่อหนึ่งครับพี่ผสมน้ำมาเลยผมจะเล่นสงกรานต์
ได้
เหี้ยช่วงนี้มันอกหักอ่ะคิดถึงเพื่อนว่ะเพื่อนมาหาได้ไหมวะ
เออจะปิดร้านก่อน10 โมงเดี๋ยวขับรถไป
เฮ้ยตอนนี้เลยได้ป่ะ
ได้อกหักใช่ไหม
ใช่
ได้รอแป๊บเดียวให้กูตามให้กูตามคนอื่นด้วยเปล่า
ตามเพื่อนมา 4-5 คนมาเลย
ได้แมงร้องเจอเพื่อน
เอาจริงๆนะผู้หญิงแม่ง ไม่ตายก็หาใหม่ได้เว้ยแต่เพื่อนอยู่กับเราตลอดโทรกริ้งเดียวมาปุ๊บมาปั๊บเลย เฮ้ยมาเลยเพื่อน
ทางนี้
มา
เนี่ยนะ
ไม่เป็นไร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 นะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมึงจะได้เจอแฟนใหม่แล้วเว้ย
ใครบินสู่กูใครบินสู่กู
ไม่นานหรอกเลิกไปแป๊บเดียว
คนนู้น
คนนี้
เป็นไรเป็นไร
จะให้เล่าจริงเหรอ
เออเล่ามาหน่อยเถอะ
นี่มึงร้องไห้เพราะแดกหมาล่าเผ็ดหรืออะไร
ไอ้เหี้ย อกหักก็ดิ
มึงด่าใครเหี้ย
ไอ้สัตว์กูรู้มึงได้นะ
อุทาน
พวกมึงใจเย็นๆผมอุทาน
กูไม่เคยเที่ยวนะอุทานอ่ะ
มัน
ไม่ใช่อุทยาน
โอ้โหยากซะด้วยสัตว์
มึงเป็นไรมึงร้องไห้ไหม
ธรรมดามึงฟังกูนะ มึงร้องให้หมดกับผู้หญิงคนนี้นะ ร้องให้หมด ความเศร้าอ่ะให้หมด สิ่งสำคัญเลยนะความเศร้าอ่ะ แต่สิ่งสำคัญอ่ะถ้ายาสีฟันหมดต้องซื้อ
แล้วมึงเลิกกันเรื่องอะไร
เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังวันสงกรานต์อ่ะไปเที่ยว RCA ใช่ป่ะ เหี้ยแล้วมัน
จะร้องไห้งี้ฟังไม่รู้เรื่องนะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮีย
เอาใส่นัด
อ๋อ
เป็นหอบมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เฮียมันมีคนอื่นก็แม่งสาดน้ำกันที่ RCA ไอ้เฮียแม่งสาดแฟนกู
แล้วมึงทำไง
กูก็บังให้ดิ
แล้วยังไงต่อ
ไอ้เฮียต้องพอบังไอ้เฮียศอกไปโดนฟันมัน
โดนแฟน โดนฟันแฟน
โดนฟันไอ้ผู้ชายดิเฮียมันต่อยเข้าเบ้ากู
เอ้าแล้วแฟนมึงเลิกเพราะอะไร
เลิกกันยังไงอ่ะ
มันปกป้องบอกว่าไอ้เฮียไปต่อยเขาทำไมไอ้เฮียที่เข้าข้างกูไปเข้าข้างมันไอ้เฮียมันเกินไป
อย่าไปคิดถึงอย่าไปคิดถึงเอาเป็นว่าแก้วอยู่ไหนอยู่ในครัวปะเดี๋ยวมากินแบบให้มันลืมดีกว่าฉลอง
ให้เขาแบบ
ให้มัน
ฮาหน่อยสนุกสนุกหน่อยแก้วมาเลย
เร็วๆเลยไอ้เพื่อน hurt หนักแล้ว
แล้วเลิกกี่รอบแล้วคนเนี้ย
สี่แล้ว
สี่รอบแต่มันก็กลับไปคบกันตลอด
มึงไม่เข้าใจมันหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่ใคร hurt กันแน่วะ
โอ้โหมึงกะให้กูเมาตายเลยเหรอ
เอ้ยไม่ไรหรอกเดี๋ยววันนี้เอาไงมึงไม่ต้องกลัวหมดเดี๋ยวกูเลี้ยงเองเนี่ยโซดาสิงเต็มโต๊ะเนี่ยนะกินเข้าไปเมื่อกี้กูกินไปหมดแก้วแล้วสดชื่นมากเลย
นี่
มันจะได้แบบ feeling มันจะได้แบบผิวๆ
มันจะได้ซาบซ่า
สดชื่นจัดเลยว่ะ
ถูกใจ ไอ้จนโซดาสิงทุกหยดซ่าโซดาสิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พวกกูดูแลมึงเองไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า
เดิมเพื่อลืมเธอ
วันนี้
ผู้หญิงนะ
จัดเต็มที่เลยมาวันนี้เต็มที่วันนี้เต็มที่
เฮ้ยแป๊บนึง
เอาด้วยเอาด้วย
ว่าเอามาผสมน้ำหวานดีกว่า
ไม่เอา
ทำไม
จะบ้าเลยเดี๋ยวมันอ้วนกินเปล่าๆเพียวๆเนี่ยสดชื่นจัดๆไปเลย
ชอบ
เชื่อกูอ้าวนี่ดู
โอ้โหฟองขึ้นเหมาะเลย
เทกูบ้าง
นี่นี่เดี๋ยวกินเปล่าๆนะเพียวๆสดชื่นจัดๆสดชื่นจัดๆเต็มแล้วยังเอาอีกอ่ะคิดดู
โอ้นี่
มา พวกกูอยู่ตรงนี้แล้วพวกกูอยู่ตรงนี้แล้ว
เฮ้ยลืมไปก่อนเว้ยผู้หญิงอะโกรธง่ายหายเร็ว
มันไม่ใช่โกรธง่ายหายเร็วเขาเลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้วเหรอ
เขาไม่กลับมาคืนดีแล้ว
เฮ้ยกระช่างแม่งทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
เปล่าๆเพียวๆสดชื่น
ดื่มให้ลืมเธอ
ตลอดไปเว้ย
โอ้โห
สดชื่นจัดเลยว่ะ
นี่
มึงจำคำพูดกูไว้นะ
ว่า
กูจะไม่มีวันกลับไปหาแม่ง
ได้สิวะเฮ้ยชินเอางี้มึงจำเรื่องแย่ๆที่มันทำไว้ใช้ตังเปลือง
ใช้เงินเปลือง
เที่ยวเก่ง
เที่ยวเก่ง
มีข้อเสียนอนกลน
นอนกล
ไม่กลับบ้านกับช่อง
ไม่กลับบ้านกับช่อง
อ่ะสี่อย่างพอ
สี่อย่าง
เอาสัญญาเว้ยพวกเราทั้งสี่คนจะไม่ยอมให้นายกลับไปหาคนเดิมอีกเป็นอันขาด
ได้กูจะไม่มีวันกลับไปแน่นอน
สัญญานะเพื่อน
สัญญา
สัญญา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โสดเว้ย
ใช่
โยใช่
โย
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 โอ้ยร้อนๆอย่างนี้นะได้กินโซดานะโหซ่าจริงซ่าจัด
เฮ้ยแป๊บนึงว่ะ
ใครโทรมา
อย่ารับอย่ารับอย่ารับ
วางอย่า ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
ส่งแก๊สนะครับไม่มีแก๊สหมดแล้ว
ได้ ไม่ต้องรับ
พอเก็บแล้ว
พอวางเลย
ไม่ต้องรับ
อย่าไปรับนะเว้ยชินเห็นป่ะ
ได้
มาเอ้ยกินเลย
ไอ้เหี้ยใจ
มีชีวิตใหม่ที่สดชื่นซาบซ่า
น้ำแข็งอร่อย
เฮ้ย
น้ำแข็งอร่อยน้ำแข็งอร่อย
ฮัลโหล
อย่าชิน
อย่ากลับไปเลย
ขอโทษเหรออ๋อเป็นเรื่องเข้าใจผิดเหรอ
ชินไม่
ไอ้วันนั้นคือไม่ได้มีใหม่ใช่ป่ะ
อย่าชิน
มันหลอกมึงชินมันหลอกมึงชิน
เฮ้ยตอนนี้อยู่ไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปรับนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้แป๊บนึงกูดีกันแล้วว่ะไอ้เหี้ยขอบคุณเพื่อนมากนะเว้ย
ตลกหรือเปล่า
ดีจริงๆเดี๋ยวไปรับมากินด้วยกันเลย
มึงจะไปรับแฟนมึงมาที่นี่
ใช่
แล้วที่มึงบอกพวกกูอะสาบานอะเพื่อน
อยู่ไหนอะอาเซียเหรอเดี๋ยวไปรับ
แล้วที่สาบาน
ไอ้เหี้ยกูอิฟอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยชินเดี๋ยวคือไม่มึงต้องเลือกผู้หญิงคนนี้คือ
ชิน
เดี๋ยวขอนะ
เฮ้ย
ทำไมอะ RCA มึงมันไม่มีเหรอวะ
เดี๋ยวไปกินกับแฟนกูก่อน
เฮ้ยแล้วพวกกูอะไอ้จิน
โอ้ขับรถไปไวด้วย
ช่างมันไม่เป็นไรเฮ้ยกูบอกแล้วเรื่องเลิกกับแฟนอะพอแม่งกลับไปคืนดีกันอะหมาทุกรอบเอาเชิญ
ดีใจที่มันกลับมากันได้ได้เมียเพื่อนได้เมียใหม่
ตะโกนตามกูไหม
มันแรงมันแรงมันก็ตาม
กูยังดีเนี่ยที่โซดามสดชื่นจัดแม่งกูหน่อยเลย
เกือบหน่อยอย่างน้อยก็เป็นหมาที่ไม่น้อยเว้ย
เฮ้ยเนี่ยทุกคนวันนี้นะ
อะไร
ว่า
ว่าไง
คือผมเนี่ยดีใจที่ได้กลับจากออสมา
โอ้พี่มดดำนี่กลับมาจากนู่นเลย
ไม่ผมมดตะหน่อย
มดตะหน่อย
คือต้องทนหน่อยเพราะว่าผมจะพูดไทยไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าติดสเนออสซี่เข้ามานะ
จริงเหรอ
จริง
ที่ออสซี่มียุงไหม
ที่ออสซี่มันมียุงนะครับที่ออสซี่เป็นปลิงนะครับเป็นปลิงบินขึ้นมาดูดเลือด
ปลิง
เป็นปลิง
แป๊บแล้วใคร
นะลืมแนะนำตัวขอโทษทีอันนี้เป็น my friend his name is Raoul
ลาอูน
Raoul
แล้วเขามาจากไหนนะ
He came from Swiss you are Swiss
อุ้ย
มาจาก
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์คอน
อ๋อก็ตรงนี้เอง
เอ้ย Raoul this is my friend
อ๋อ
You can talk with him.
Hello.
Sure, hello.
My name is Shin.
ชินมาร์กนะ
สมัครบอ
คุยไปเลยคุยได้คนนี้เพื่อนกันคุยได้
คุยเยอะคนแบบนี้
How long you been here?
กูต้องถามมึง
คุยไปเลยคุยไปเลยมึงพูดคำไทยภาษาอังกฤษแต่เขาฟังไม่ออกหรอก
เฮ้ยแล้ว
แบบ
แล้ว
แยก
เขากินในนี้ได้เปล่า
พูดเลยมึงพูดเลยถาม
ตัวนี้
ถามให้หน่อยดิ
มึงถามที่กูยังถามกูยังพูดไม่ได้กูยังพูดเลย
ฝึกพูด
ฝึกพูดไป
เฮ้ยพูดตามกู What is my name
What is my name?
นี่เขายิ้มเขายิ้ม
เอ้ยเขาตอบมึงแล้ว
I don't know man อะเหรอ
เออใช่
I don't know man.
I don't know your name, man.
I don't know man.
No. Raul. Raul.
I don't know man.
Raul.
I don't know man.
No man.
มึงติดบั๊กไปเลย
บักไอ้สัตว์
เออค่ะใช่ไหมก็
Yes.
ดีมึงพูดดีเห็นไหมเขาไปพูดกันต่อ
มิเกล
Miguel.
มึงนี่มึงเก่งอังกฤษนะแต่มึงเป็นคนไม่กล้าพูด
มิเกล Yes มิเกล
Miguel กี่ใบ
เบเดียวมิเกล
เฮ้ย จะพุ่งเฮ้ยจะพุ่ง
เอางี้ดื่มดื่มดีกว่าพวกเรา
Yeah, you know lion import choke up.
ไล
What? สิงโตนำข่าวโชค
ชงอ้าว
ถูกใจเว้ยเอ้ยเทโซดาให้ชาวต่างชาติหน่อยดิ
ได้เลย
โอ้โห ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
มาชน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 ต้อง
ตำตำ
ตำ
Ah yeah ตาม
ตำตำ
ตำ
ตำ
หมดแก้วเลยนะรอบนี้
โอ้ยสดชื่น
ได้
เออมันเป็นอ่ะมัน
Thailand is so hot.
อ๋อ
I want some ice to cool down my temperature.
I know, I know, I see. It's so hot in Thailand.
So hot.
Yeah.
ไอ้สมัครที่มึงพูดได้
พูดได้พูดได้คนโอ้กูพูดภาษาอังกฤษได้คล่องเลย
เนี่ยผมมองไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวฝากไว้เหมือน
Yeah, I know, I know, I can take care him.
โอ้ยโอ้ย
Hey, take a shot, man.
เอ้ยเอ้ย
Sure, man. Yeah. It's good, it's good. You know, I will show you how to make like a gang เรานะ Yeah. Ah, just a little bit, man.
So cool, man.
Yeah.
And
เพียวโซดาสิง
Yeah.
เพียวโซดาสิง man.
ว้าว
Sparking, sparking, สุซาสุซา Drink, drink, drink.
Drink, drink.
Feels good.
Oh my God.
Yeah.
Do you like it? Fresh.
So fresh.
Fresh very much, man.
Yes, like I say, it's good.
Yeah, it's amazing, so fresh.
It's good. Again, again, again. Drink, drink, drink. Yeah. More, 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 more. Ah, yes.
Oh.
But not the cow, not the cow, man. Drink, drink, drink.
Yeah. Good, good. ลาอุ่นลาอุ่นลาอุ่น number one ลาอุ่น มารู้ก่อน
ไอ้มาร์คโอ้ย
ไอ้มาร์ค
ทำได้
แค่นี้เอง
โอ้พี่อัม
เอ้ย
เฮ้ เรา number one
ลาอู number one
มาร์คบอลเอาแก้วนี่มาเอาแก้วมาเติมดิมาร์ค มาร์คมาร์ค เขา sleep กันหมดแล้วอ่ะ
แล้วเราไงต่อ
เราไงล่ะกูจะรู้ฮะ มึงเป็นฝรั่งที่พูดไทยชัดเหมือนกันนะ
กูไม่ใช่ฝรั่งกูคนไทย
แล้วมึงไม่บอกกูอ่ะ
ก็เพื่อนมึงก็ speak English ไฟกันไฟแลบไปนี่มีจังหวะให้กูพูดไหมอ่ะเดี๋ยวก็ลาอูนลาอูนลาอูนแล้วกูไม่ใช่ลาอูนด้วยนะ
แล้วมึงชื่ออะไร
ราชอู
อ๋อราชอูคนไทยแท้
คนไทย
แต่ว่าไปฟังผิด
คนเหี้ยชื่อราชอูเหี้ย
แต่ว่าฟังไม่ดีกู
กินต่อดีกว่า
อย่างน้อยถือว่าเราได้เป็นเพื่อนกัน
ไม่ต้องสำเนียงเพี้ยนแล้วกูคนไทยเป๊ะ
ใช่คนไทย
ครับผม
ครับผม
มาจอนเอ๊สนุกกันสองคนก็ได้
สดชื่นนี่เป่งอ่ะ
ถ้ามึง fresh very much สดชื่นจัดเลยว่ะไปหาของกินในครัวต่อดีกว่าเฟรมละ